ไปแจกเขาอ่ะ ไปทั่วไปแจกเขา นี่ไง ฮะ ได้เรื่องแล้ว ต้องรู้ว่าสรรพคุณด้วยนะแบบเรา ไม่ต้องเอาสีเนี่ยราสีนี่ โยมเนาะ ก็ขอโมทนา โยมก็ต้องโมทนานะวันนี้ก็ถือว่าชื่นใจเนาะ การ ที่นี่เปิดทุกวันแต่โยมก็ปิดตัวเองได้นะ <laughs> ในวัดเปิดโยม
ให้หนูเปิดฝา หลวงพ่อนี้ หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
ไปแกะนั่น นั่งแกะ
ไม่ค่ะ
เอานี่ออกไปก่อน นี่ ฉันทั้งตัวแล้วเนี่ย เอาข้าวไหมลูก
อันนี้หลวงพ่อเป็นผ้าเช็ดแว่นที่
อ๋อ
ว่ามาจนหนูลืม
เอาวาง เอาวางข้าว เอาวางนี่เลย จะไปกินว่า นี่อะไร
อ๋อ
ตรวจไปแล้ว
เปิดฝา ขึ้น เปิดฝาเลยไหมคะ
ได้ ดีไหม แสบตา แสบ เอาก็นิมนต์เรื่อยๆนะพระก็พิจารณากันดีๆเนาะเอาให้เหมาะ ตักมาฉันให้หมดด้วยนะ เหลือห้ามนะ ตักมาเท่าไหร่ต้องฉันให้หมดนั่นนะแต่ผมฉันไม่หมดหรอก <laughs> นิมนต์ตามมาเนนนะลูกเนนดูให้ดีนะเนนใหม่ก็ดูลูกเป็นเปล่า รุ่นดูน้องเนนด้วย โอ้สาธุลูก ทองคำเนาะ
ค่ะ
เท่าไหร่ลูก1 บาท
อันนี้11.5 กรัมค่ะ
อ๋อ
เป็นทอง 99.99ค่ะ
นับแล้วมันกี่ถึงบาทนะ
ค่ะ
บาทนะ
ยังไม่ถึงค่ะ11 กรัมค่ะ
โอ้สาธุนะ โยมได้ถวายทองแท่งถึง11นะไม่บอกหน่วยโยมเนาะ <laughs> เนี่ยขอขอบคุณมากโยมนะเป็นทองคำแท่งสวยนะน่าจะไหลหนักเลยนะ ก็คงจะไม่นะน้ำหนักไม่น้อยนะเก็บให้ดีเนาะ กโมทนาลูกเนาะอานิสงส์หล่อหลวงพ่อทองคำนะจะมีกำหนดหล่อพระ สมเด็จพระปฐมทองคำวันนี้รวบรวมหล่อทองนะ ตัวโยมจะบริจาคเป็นปัจจัยได้เพราะจะรวบรวมไปซื้อทอง ครับผมจะได้บรรจุไว้ที่ยอดฉัตรนายโยมเป็นยอดฉัตรองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่ ตอนนี้บ้านเมืองเราก็จะเรียกว่ากุรียุคก็ได้การโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนแต่เราก็ยังไม่ถึงกับสิ้นศรัทธานะ เรื่องบุญก็เป็นเรื่องปกติให้จำไว้ว่าที่เราอยู่ได้เนี่ยเพราะกุศล หากเรามีกุศลมากๆโยมจะไม่เป็นผู้ที่สะพรึงกลัวต่อความตาย นะ จะไม่เป็นผู้ที่สะพรึงกลัวต่อความตายนะอย่าไปกลัว เพราะฉะนั้นถ้าเราทำบุญมากๆมีคนถามหลวงพ่อกลัวไหมบอกไม่กลัวหรอกทำไมไม่กลัวเพราะถือบุญที่ทำไว้เยอะแล้ว สร้างบุญไว้นึกถึงแต่บุญก็เลยลืมนึกถึงโยมนึกถึงโรคโควิด ไม่ได้นึกถึงอะไร นะแต่ก็อย่าประมาทนะโยมนะอย่าคำว่าอย่าประมาท ให้นึกถึงบุญที่สร้างกันเอาไว้ทำเอาไว้อย่างน้อย เคยให้คาถาไปใช้แล้วทำสมาธิให้มากๆนะ นั่งมันภาวนาสมาธิกำหนดสติหายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆแล้วก็ว่าคาถาด้วย พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคร้ายทั้งหลายวินาศสันตินะขณะหายใจเข้าลึกๆก็ว่าไป ขณะหายใจเข้าก็ว่านะพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคร้าย ไม่รู้เลย อโมทนาโยมกฤษณะโยมมณีพรและครอบครัวสร้าง ร่วมทาสีหลวงพ่อเงินไหลมา 5,000 บาท โยมตอนนี้กำลังบูรณะองค์หลวงพ่อยืนอยู่เนาะ หล่อทองนะลูกอาสาธุวางไว้จ้ะ ใส่ในนี้เลยลูกนะเดี๋ยวไป ตอนนี้กำลังหล่อนะโยมนะกำลังบูรณะองค์หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา ที่โยมเห็นตั้งนั่งร้านเนี่ยก็ใช้สีประมาณ100 กว่าชุดนะชุดละ 5,000 บาท นะโยมนะก็ยังรับบริจาค คนไหนทำบุญ 5,000 ก็จะได้หลวงพระคำข้าว1 องค์นะโยมสมัยพระเดชคุณหลวงพ่อฤาษีอยู่เลยเนาะ แต่เหลือไม่มากแล้วโยมเหลือไม่ถึง100 องค์แล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าหมดแล้วก็หมดกันเลยโยมเพราะไม่ได้สร้างที่วัดก็สร้างไม่ได้หรอกโยมนะ เป็นสมัยพระเดชคุณหลวงพ่อฤาษีนะเพราะฉะนั้นแจ้งให้ทราบ จะเหลืออยู่ไม่ถึง100 องค์แล้วนายโยมก็จะบูรณะองค์หลวงพ่อเนี่ย องค์หลวงพ่อฤาษีนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่องค์ใหญ่โยม ก็ใช้งบประมาณ 1,500,000 เศษโยมนะ ยังต้องมีอีกหลายอย่างมาพระเณรพร้อมยังบอกเลยเลย สาธุ นี่เลย เพิ่งมาเลย เณรมาหมดยัง เอา ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบตักหรอกนะ พระด้านโยมตอนนี้ก็เร่งในการบูรณะระหว่างที่โควิดญาติโยมกำลังว่างๆก็เลยเร่งบูรณะ นายโยมก็ยังไม่มีทุนรออะไรมากนะ ตอนนี้ช่างก็เบิกสำรองบรโยมนะต้องยอมรับว่า ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย2 ปีได้โยม ถามว่าวัดก็ต้องบอกว่าฟักโยมฟักจนทุนไม่มีแล้ว ทุนเหลือน้อยหมดแล้วโยมที่เก็บเบี้ยเก็บเล็กเก็บน้อยไว้เจอโควิดไป2 ปีโยมไหม รายรับกับรายจ่ายนะไปคนละงานนะโยมนะ รับร้อยจ่ายพันโยมทุกวันนี้ก็ถือว่า ก็เป็นภาระอยู่เหมือนกันโยมนะก็ถือว่างานหนัก ตามหน้าที่โยมก็ต้องทำไป ให้รอด สาธุลูก เอาหล่อพระนะโยมเอาสาธุ องค์หล่อหลวงพ่อทองคำเนาะ จะหล่อหลวงพ่อทองคำเป็นทองคำนะโยมนะทองคำแท้ ก็ใช้ประมาณ 3-4 กิโลนะ
เอาเถอะอ่ะให้
พร้อมแล้วก็บอกนะ
แก่ ก็แก่แล้ว เออ
พร้อมยัง ไม่เป็นไรเณรไม่ต้องรีบลูก อะไรลูก ทำอะไร ให้พระได้ขอบใจมาก <laughs> ใช้ได้ลูก บูรณะหลวงพ่อนะอุ้มบาตรโยมธัญรัตน์นะ บุญวัฒนวีรกุลนะพร้อมด้วยครอบครัวเนาะ 5,000 บาทโยม ถวายส่วนองค์วันนี้ดอกเดี๋ยวจิตผิด เอาไหนทำ 5,000 เดี๋ยวบอกนะโยมมารับพระคำข้าวนะโยมนะถ้า 5,000 บาทมาบอกมารับพระคำข้าวนะ โยมมาแจ้งเลยนะ แล้วโยมไปเวียนเทียนก็อย่าโยมไปเวียนกันเองนะก็เปิดเวียนไปเรื่อยโยมนะอย่าไปจับกลุ่มกันเวียน นะที่วัดคืนนี้ก็ไม่ได้มีเวียนเทียนนะโยมนะ วันนั้นที่วัดไม่มี เพราะนั้น เป็นคำสั่งนะโยมนะผู้ว่าท่านก็ห้าม จริงๆแล้วทำบุญนี่ก็ยังนะโยมนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดมีหนังสือคำสั่งนะ ห้ามนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องถือกติกาของหลวงด้วยโยมนะ สาธุ อะไรครับ
โคมไฟนะเจ้าค่ะ ของวัดอาคมค่ะ
สาธุเดี๋ยวไปให้
ฝากไปให้วัดอาคมค่ะ
เดี๋ยววันนี้ไป
เรื่องอาหารเพลวันนี้ค่ะ2,500ค่ะ
สาธุ
แล้วก็ ของพระลูกชายค่ะ
โอมโมทนาได้ได้
5,000ค่ะแล้วของพ่อค่ะ
ได้ได้ สาธุนะ เราไปเดินลื่น
วันนี้มีงานอะไรค่ะเจ้าค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็ทำบุญ
เห็นมีแต่คนก็บอกว่าวัน5 โมงเย็นก็อยากออกไปไหนให้สวดมนต์อยู่บ้านก็เลยมีอะไรร้ายแรง
อ๋อเขาก็ว่าไปอย่างนั้นนะพระราหูแล้วครับ
ก็จะถ้าสวดมนต์อยู่บ้านก็ใช้ได้แล้วไง ห้ามดมลูก
ค่อยๆเดินรีบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นี่ นี่ไอ้ต้นตัว นี่เนาะ อะไรมีอะไร ดูเดี๋ยวก่อนที่พอก่อน เอาไหน
ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำของข้าพเจ้า บัดนี้ได้มีทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานอันว่าสังฆทานนี้พระองค์ทรงตรัสไว้ว่ามีบุญอานิสงส์อันยิ่งใหญ่จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้เพราะเป็นของได้แก่สงฆ์ทั่วสังฆมณฑลพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าให้แจกจ่ายกันตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์หากว่าพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดเห็นว่าเป็นการไม่สมควรแล้วก็จงทักท้วงขึ้นได้ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วก็จงเป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้คณะพระสงฆ์เป็นผู้นี้อยู่ข้าพเจ้าจักรู้ได้ว่ายินยอมให้ข้าพเจ้าเป็นผู้สมมุติตนแจกของสงฆ์ข้าพเจ้าจะได้ทำการแจกของสงฆ์ณกาลบัดนี้ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ที่อยู่เหนือข้าพเจ้าขึ้นไปรองลงมาก็พระเถระส่วนที่สองย่อมถึงแก่พระมัชฌิมะและพระนวกะตลอดถึงพระภิกษุที่อยู่ในอาวาสนี้ทุกๆรูปตลอดถึงน้องสามเณรด้วยเมื่อพระภิกษุสงฆ์และสามเณรได้พิจารณาอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาหารส่วนที่เหลือนี้ก็ย่อมถึงแก่บรรดาญาติโยมผู้ที่รักษาศีลแปดและผู้ที่รักษาศีลห้าตามลำดับรองลงไป หากญาติโยมได้รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาหารส่วนที่เหลือนี้มีจิตเมตตาเอ็นดูต่อสัตว์เดรัจฉานจะนำเอาอาหารส่วนที่เหลือนี้ไปเลี้ยงดูแก่สัตว์เดรัจฉานก็ทรงอนุญาตเพื่อจะได้ไม่ให้เป็นโทษเป็นกรรมแก่สัตว์เดรัจฉานที่ได้มาบริโภคอาหารนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าได้ทำการแบ่งของสงฆ์ออกเป็นส่วนๆแล้วถ้าถูกต้องตามธรรมตามวินัยแล้วก็ขอให้คณะพระสงฆ์จงให้สัทธสัญญาสาธุกาละขึ้นให้พร้อมกันเทิน
โยมเนาะพระสงฆ์ได้พิจารณาเอาต่อไปหน้าที่ของโยมเนาะไปคนเยอะก็ค่อยๆโยมนะ เว้นระยะห่างเหลือ15 นาทีเองพระสงฆ์ก็เหลือเวลาเหลือฉันไม่เกิน5 นาทีก็เสร็จแล้ว นะไม่ต้องรีบร้อนนะก็ฉันได้เรื่อยๆโยมก็ค่อยๆทานนะอย่าไปใกล้กันนะโควิด ยื่นมือห่างๆแล้วตักโยมให้มือห่างจาก ภาชนะ1 เมตรโยม นะ เราจะตักอาหารโยมห่าง1 เมตรนะอย่าไปตักใกล้ๆนะโยม เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวทำทัพพียาวไว้โยมทำช้อนยาวๆโยมบอกทานลำบากก็อย่าไปกินมาเลยเนาะ ไปทานอาหารนะก็ค่อยตักแบ่งกันโยมตักกันนะ ไม่ต้องไปรีบร้อนตักนะ